เต็มสิบเออหกคูณ
โดนบ่ คืน แปด
โอ้ยไปเสีย
ร้อยยี่ โอ้ยไงพวกนี้ออกบุตรดีวะ
เอาอีกแล้วกูข่อยไปฆ่าเนาะ
แค่ตัวบ่มีหา
ถือเทียนแล้วบ่ได้ถือจักเทียหลายตา
มีโมเล่นบ่สิ
บ่ถือเทียอะไรเศร้าเรียนแล้วแล้ว
มันบ่แม่นเจ้าซื่อๆแล้วเจ้าเงินเบิดพร้อม
อันหกสี่เอามาหนึ่งอันเต็มเขียงไปเลย ฮะ หกเอียวหกสองหกหกเอียวหกสองจ้างได้สิบ
เออ
โอเค
อืม
โอ้ติงหา
ใส่หกเอียวถึงสี่ใส่หกเอียว
สี่
อืม
พอแล้ว
เอาเลย
เอาเลยดิ
เออ หกเอียวหกสองเต็งหกเอียวเต็มเบิด
โอ้ย
โอ
เต็มเขียงเบิด้เลย
เตรียมเกือบวะ
เออ
สี่
เออ นี่
หนึ่งร้อย แท่งกัน
เออ
ว่ามันคือมาดีแท้หกเอียวหกสองเอียว
เออ เออ เบิดเลย
โอ
นี่มันจัง้แม่น
เอาซี่ข่อยไปคือ